เขาไม่คิดคนแก่เขาก็ไม่คิด
เอามาทำอะไรอ่ะต้องจ่ายตังค์เก็บตังค์กันคนสิบบาท
คนแก่
นี่เที่ยวน้ำตกทุกคน
ยังเอาตังค์มาไหม ไม่ได้ติดตังค์มา คนละสิบบาทนี่
สิบบาทอะไรคนสามสิบ
เขาขึ้นราคาแล้วเขาขึ้นราคาแล้ว
คนบอกสิบบาทยี่สิบบาท
คนอายุเกินหกสิบไม่จ่าย
อ่า
แล้วก็เด็กไม่จ่าย
ร้อยหกสิบแล้ว
คน
ผู้สูงอายุไม่ใช่คนแก่ครับ
เอ่อ
นี่ทุกคน น้ำตกโตนเตะ
เรามาหลายรอบมาก ป๊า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 รู้ไหม ป๊าป๊า
โอ้ยน้ำนี่ทุกคน นี่กำลังเดินขึ้นมาแล้วคุณนาย <laughs> ไปเลย
ไปเร็วหอมไปเล่นเร็ว <laughs> มันมีบทไปเวลาจำเมิน
จะลงน้ำไหม
ไม่ลง
<laughs> ทำไมอ่ะแล้วบอกจ่ายตังค์แล้ว
นิดหน่อย เออยายจังไม่กล้าลง
ไม่ลงเออ แล้วใครดูเด็กอ่ะ
ฮะ
ใครลงไปดูเด็กอ่ะ
มา ไอ้บอย
นี่
บ่อเยี่ยง
เวียดนามนี่ยูทูบเบอร์ดูนะมือหนึ่งแบกน้ำ
เออเวทนาจริง
มีศาลาแต่ว่ามีเตนด้วย
จริงเหรอ
มีรังเตนใหญ่มาก
โอ้โห
น้องไม่กล้าไป
พามาเที่ยวนะทุกคน
โอ้โห
คนเยอะมากวันนี้
ที่ที่น้องไปรอบนั้นน้องไปเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้ดู
โอ้โห เนี่ยที่นั่งตรงนี้ก็ได้
ไปกินส้มตำ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันด้วยดีกว่าหอมปันก็อยากถ่ายรูปกับหมอมอ่ะ เอาละละ
เขาพาหมามาด้วย
นี่ทุกคน
เอาเลย
นั่นน่ะ
ถ่ายรูป
โอ้
เบิ้ลเบิ้ลจะถ่ายรูปแล้ว
โบ๊ทมันกินแล้วอิ่ม
จะกินแล้ววะ
ถ่ายรูปกัน
อันมีเตรียมเร็วอย่างแต่ว่าไม่แบ่งไหน
นี่น้ำเจมอยน้ำแกงมันมีตั้งถึงแก้วนี่มองไหมเนี่ยเจ้าได้เป็ดเป็ด
เออมากไหม เดี๋ยวเลยแบ่งออก แบ่งออกใจได้
ได้เป็ดเป็ด
ไฟแต่มากเล่นแต่ไม่กดว่าเวงไว้ปีปีปีก็ยิบยากว่าได้จู้มาไหม
ไม่ตุ้ยไม่ตุ้ยม่วงไม่ตุ้ย เอามาเดี๋ยวนี้อยู่ใน
เขาว่างว่างกันนี้
เดี๋ยวนี่ตรงนี้ นี่ว่างนี่เดี๋ยว
มีอะไรตุ้งกระจิกปู
อันนี้ป้าป้าห้อมโอ้นอนก็นอนไปเลย
เดี๋ยวบ่อยบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่อย
เออนอนไปอ๋อนอนไปรอที่นู้นไป
เดี๋ยวไปสำรวจ
รอไปช่วย
นี่นี่บอสตรงนี้ดีกว่านี่บอส บอสตรงนี้น้ำลึกนี่มาดู นี่ ทุกคน ฮะนี่ทุกคนข้าวหอมพร้อมแล้ว
กลัวกลัวกลัวเอื้อเอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไปจับโลก่อนได้ลงไปก่อนนี่ เอาดูใต้เราดีกันนะ
มาม่าถ้าไปลงฝั่งนู้นได้ไหม
เนี่ยเฮ้ยใต้อยู่ใต้อยู่ มาลงมา
ผมไปฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ก็เหมือนกันดิ
ฝั่งนู้นคนมันเยอะไง ระวังนะ
เอาใช่อยู่นะ
กี่นาที
ห้านาที นี่ลงมาตรงนี้ทุก ไปมาที่ก็ได้ ไปมาที่
นั่นไง นั่นไงตรงนั้นมันลึกเห็นไหมมันได้ เอาไปไม่เป็นไรมันไม่กัด ลงไปที่ลงไปที่ตรงนั้นก้อนหินก่อน
ระวัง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 
โอ้โกมีหินมีหิน
เฮ้ยอย่าโดดอย่าโดดไม่ได้
ไม่ถึง
เดินลงมาสไลด์ลงมาจากนั้น
ความ
นี่มาดำมาตรงนี้ ไม่ต้องกลัว นี่ ลงมาตรงนี้ นี่ลงมาตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าด้านล่างคนมันน้อยเดี๋ยวเราค่อยลงไป
ห้านาทีพอแล้ว
แต่คนได้แต่คนได้ทำอะไร
ถ้าตรงนี้จะดำตรงนี้จะดำอะไรแล้ว เธอนั่งหมดอ่ะตรงนี้
เอาน้องนั่งแช่ได้เลย
ตรงนี้ก็แบบปลาได้
เธอแอบฉี่หรือเปล่า
บอกปลาได้เหรอ อุ้ยนู่นตรงนี้นู่นนั่ง
ตรงนี้หนำใจไหมเธอตรงนู้น
เขียว
เออน้ำใจเย็นแดดเย็นซึ่งก็รวมกันนะมันล่ม
คนเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนู้นคนเยอะเกิน
โอ้ระวังนะเธอ
โถเรา